สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ พบกับพี่นา The Hero นะครับ ว่าไงสายกันพลาทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่นาก็ไม่ได้มารีวิวตัวไหนเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลย วันนี้ก็จะมานะว่าด้วยการตัดเส้นนะครับด้วย Panel line accent color นะครับ ก็การตัดเส้นด้วย Panel line เนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองไปตัดเส้นนะครับ บอกก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวของพี่ณนะครับ ก็ไม่รู้ว่าถูกผิดยังไงก็ไม่ว่ากันนะ เพราะว่าศิลปะมันไม่มีถูกผิดอยู่แล้วเนาะ ศิลปะมีถูกผิดอยู่แล้วก็ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันยังไงก็ มาแชร์นะครับ มาแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะว่า แต่ละคนนะครับใช้เทคนิคอะไรกันบ้างนะครับ เทคนิคแบบไหนในการตัดเส้นด้วย Panel line นะครับ ตัดเส้นกันพลาของเรานะครับ โอเค เดี๋ยว เราไปดูก่อนว่า อุปกรณ์มันจะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับการตัดเส้นนะครับผมสำหรับการตัดเส้นกันพลานะครับ หลักๆก็จะมีอยู่สองตัวนะครับที่ใช้อยู่นะครับผมก็อันอื่นก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะ อันแรกนะครับก็จะเป็นปากกานะครับ Gundam Marker นะ อันนี้ใช้เป็นปากกาเขียนเอานะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น แบบหมึกจิ้มนะครับผม ก็คือตัว Panel line นะครับ accent color นั่นเองนะครับ แต่ที่เราจะพูดถึงกันวันนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับ Panel line accent color นะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการใช้ Panel line ใช้กันยังไงนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างในการตัดเส้นด้วย Panel line นะครับ อ่าโอเคครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดเส้นนะครับ ด้วย Panel line เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว Panel line นะครับ accent color นั่นเองนะครับผม อีกตัวหนึงนะครับ น้ำมันรอนสันนะครับ ตัวนี้นะเราจะมาใช้ลบส่วนที่เกินนะครับ เวลาเราตัดเส้นไปแล้วมันไม่สวยงามจะมาใช้ลบส่วนที่เกินตรงนั้นออกไปนะครับ จริงๆแล้วนะครับ มันจะมีน้ำยาเฉพาะของมันอยู่ก็คือ ตัวน้ำยา เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับ อันนั้นก็จะ ไว้ใช้ลบนะครับ แต่ก็ราคามันก็จะแพงหน่อยนะครับผม แล้วก็ แต่ข้อดีของมันก็มีนะสำหรับน้ำยา เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับ ก็คือ มันจะระเหยตัวช้านะครับ อันนั้นจะระเหยตัวช้าแล้วก็เวลาเราเช็ดเนี่ยไม่ต้องเราไม่ต้องจุ่มบ่อยๆ ส่วนน้ำมันรอนสันเนี่ยก็เช็ดได้เหมือนกันนะครับ แต่มันระเหยตัวเร็วไปหน่อยนะครับ ผมก็อาจจะเสียเวลานิดนึง แต่ก็มันราคาถูกแล้วก็หาง่ายนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว cotton bud นะครับ อ่า อันนี้ cotton bud เราจะใช้ จุ่มน้ำมันรอนสันนี่แหละนะครับ ชุบน้ำมันรอนสันเพื่อจะเช็ดทำความสะอาดนะครับ สำหรับชิ้นงานนะครับที่เราจะมาใช้ตัดเส้นวันนี้ก็จะเป็น แผงสีขาวนะครับของ งานดาบันนะครับแปดแปดสองหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวของ เอฟ เก้าหนึ่ง นะครับ มันก็จะมีรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะ ก็พอจะได้เห็นกันอยู่นะครับผม อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะแกะซองมาก่อนเลยนะฮะ ใช้แผงเดียวก็พอเนาะ อ่ะ จากที่สังเกตนะครับก็ตาม detail นะครับของตัวชิ้นงานก็จะมีร่องต่างๆอยู่อย่างนี้นะครับผม อ่าร่องต่างๆเนี่ย เราจะใช้ Panel line ในการ จิ้มนะครับจิ้มเข้าไปเพื่อให้มันไหลไปตาม detail ต่างๆของชิ้นงานนะครับให้มันมีรายละเอียดที่มี detail มากขึ้น นะครับซึ่งตัวปากกานะครับตัวปากกาเอ่อ Gundam Marker เนี่ย จริงๆอ่ะใช้ร่วมกันได้นะครับระหว่างปากกากับ Panel line เนี่ยใช้ร่วมกันได้แล้วแต่คนถนัดนะนะแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ตัวปากกาเนี่ย เราจะใช้ในส่วนที่เป็นแบบร่องใหญ่ๆนะร่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ร่องใหญ่ๆเขียนไปนะครับก็จะ อย่างนี้นะขีดไปตามร่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นเส้นขึ้นมาเน้นให้มันมีมิติมากขึ้นนะครับแต่ว่านะครับตามร่องที่มันเล็กๆที่มันรายละเอียด เล็กๆที่หัวเข็มของปากกาเข้าไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่สามารถเขียนได้เราก็จะใช้ตัว Panel line นี่แหละ นะครับในการแตะจิ้มไปนะครับมันก็จะ ง่ายนะครับแล้วก็รวดเร็วกว่านะครับผมแต่ส่วนใหญ่นะครับ ผมจะใช้ Panel line มากกว่าเพราะว่า มันสะดวกนะครับแล้วก็ ใช้เวลาไม่นานนะครับจิ้มไหลจิ้มไหลนะครับ ตัวนี้ก็จะเสียเวลานิดนึงนะครับแล้วก็ สำหรับคนที่มือไม่ค่อยนิ่งนะครับผมก็จะมันก็จะออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ต้องคนที่มือนิ่งๆแล้วก็ วาดรูปบ่อยๆอะไรเงี้ย มันก็จะใช้ได้ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับหลังๆนี่ผมไม่ใช้แล้ว Gundam Marker ผมจะใช้แต่ Panel line นะครับ วิธีการนะครับก็อาจจะต้องเขย่านิดนึงนะครับผม หมุนตัว Panel line ออกมานะครับมันข้างในมันก็จะเป็น อย่างนี้นะเป็นเหมือนพู่กันนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับเราจะ ปาดก่อนนะปาดก่อน นะครับ เขาบอกว่ามันจะมีตัวทำละลายนะไอตัว Panel line เนี่ยจะเป็นทินเนอร์นะครับซึ่งถ้าเวลาเราใช้เยอะเกินไปนะครับเราไปแตะที่ แผงนะครับแตะที่ชิ้นงานเนี่ย บางทีมันไปขังในร่องชิ้นงานทำให้มันกัดพลาสติกทำให้พลาสติกแตกได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ส่วนตัวผมไม่เคยเจอนะยังไม่เคยเจอนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับเราก็ไม่ค่อย เอ่อเราก็ไม่ต้องจุ่มเยอะนะไม่ต้องจุ่มจุ่มเยอะนะครับจุ่มเข้าไปแล้วก็ปาดหน่อยๆนะครับผม อ่า ไอ้กับไอ้ขวดนึงเนี่ยใช้ใช้ลืมนะครับใช้ลืมเลยนะครับซื้อมาขวดหนึ่งร้อยกว่าบาทเนี่ยใช้ลืมไปเลยนะ ถ้าไม่ทำหกนะ นะครับ อ่ะโอเค เวลาจิ้มนะครับเราจิ้มไปตาม ร่องของชิ้นงานเลยนะครับ สังเกตดูนะ เวลาเราจิ้มไปนะครับ มันก็จะไหลไปตาม ร่องของชิ้นงานนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ตามดีเทลต่างๆนะครับก็จิ้มไปเลย นะครับไม่ต้องกลัวเลอะนะ ไม่ต้องกลัวเลอะนะครับเพราะว่าเราจะมาเก็บทำความสะอาดทีหลังนะครับ ก็จิ้มไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ สังเกตไหมว่าเวลาน้ำหมึกมันไหลนะครับมันมันก็จะไหลไปตามร่องนะครับเทคนิคส่วนตัวผมนิดนึงก็คือเวลาจิ้มผมจิ้มใส่มุมตรงนี้นะไม่จิ้มตรงกลางเวลาทำความสะอาดก็จะง่ายนิดนึงครับจิ้มใส่มุมตรงที่มันเป็นเหลี่ยมมุมนะครับ เนี่ยมันก็จะวิ่งไปตาม ร่องต่างๆแบบนี้นะครับ ร่นเวลาได้เยอะนะบางคนยังไม่กล้าใช้นะครับสำหรับตัวนี้ไม่เคยใช้ก็จะใช้แต่ปากกามันก็จะ ผมว่าตัวนี้มันสะดวกกว่านะ ถ้าจะให้แนะนำผมว่าใช้อันนี้ดีกว่านะครับผมแต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเผื่อมันจะแตกนะครับ เราสามารถนะครับ ตัดเส้นในแผงอย่างนี้ก่อนได้มันก็จะสะดวกนะ ตัดเส้นในแผงอย่างนี้ก่อนก็จะสะดวกกว่าเพราะว่า ร่องต่างๆบางทีมันจะหลบอยู่ข้างในเวลาเราประกอบ นะครับเวลาเราประกอบก่อนแล้วตัดเส้นตัดเส้นทีหลังเนี่ย ร่องต่างๆมันก็จะไปหลบอยู่ข้างในนะครับบางทีแบบมันแตะยากนะแล้วก็มันก็ทำความสะอาดยากนะครับ แล้วก็เสี่ยงต่อการแตกนะครับมีอัตราการแตกสูงนะ ถ้าเวลาเราไปประกอบแล้วนะครับพลาสติกมันขยายตัวแล้วนะครับก็ เอา panel line ไปจิ้มเนี่ยบางทีมันกัดนะครับมันกัดแล้วก็มันจะแตกได้นะครับ เออ ส่วนตัวผมก็จะผมก็จะตัดเส้นในแผงนี้แหละตัดก่อนนะครับ คือถ้าเรายังไม่ประกอบก็ตัดเส้นก่อนแล้วก็ แล้วก็เก็บลงกล่องก่อนก็ได้ <laughs> นะครับผมถ้าสมมติว่าเราจะดองนะ มีเวลาว่างๆก็มาตัดเส้นไว้ก่อนอย่างนี้นะครับ อ่ะเห็นไหม อ่ะ detail มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับผม จากขาวๆโล้นๆนะครับก็จะมี detail โชว์ขึ้นมา อ่ะแล้วก็ตัดไป ตัดไปตามร่องต่าง ก็อย่าจิ้มเยอะนะครับ ก็ถ้าจิ้มเยอะเนี่ยมันก็จะขังแบบนี้อย่างเงี้ยนะครับ ลองลองลอง เพื่อนๆตัดยังไงกันบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์นะครับเล่าสู่กันฟังเนาะ นะครับไม่มีผิดมีถูกนะครับเป็น แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ <laughs> ไม่มีผิดมีถูกนะไม่ว่ากันนะครับ ก็บางทีมาแชร์ประสบการณ์บางทีก็จะได้รู้เทคนิคดีๆของคนอื่นบ้างนะครับว่าเขาทำกันยังไงบางทีก็จะมาประยุกต์ใช้กับงานของตัวเองได้นะครับผม นี่ตัดไปอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับลองดูนะครับผมว่า มันสะดวกกว่า Gundam Marker เยอะเลยนะครับก็ลองดูนะ นี่ประมาณนี้นะครับเห็นไหม ลอง detail ต่างๆมันโชว์ขึ้นมาชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็มันได้เส้นที่เล็กและคมนะครับ บางทีใช้ Gundam Marker เนี่ยมันมันเส้นมันใหญ่ เส้นมันหนานะครับ เนี่ยตามร่องเล็กร่องน้อยที่ มีรายละเอียดเยอะๆนะครับ นี่ มีรายละเอียดเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ตัดได้ง่ายนะครับผมนี่อย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ อ่ะพอเป็นตัวอย่างพอเป็นตัวอย่างนะ โอเคเดี๋ยวทีนี้มาถึงขั้นตอนการทำความสะอาดนะครับสำหรับ เวลาเราตัดเส้นเสร็จแล้วนะครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่ามันก็จะมีเลอะๆตามขอบนะ ทีนี้เรามาใช้ น้ำมันรอนสันนะครับในการทำความสะอาด ส่วนที่เกินนะครับเราก็จะใช้ cotton bud นะครับจุ่ม บีบน้ำมันรอนสันใส่แบบนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับพอประมาณนะครับพอชุ่มๆหมาดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เราไม่ต้องเช็ดเยอะนะเราก็จะเช็ดไปตามอันนี้ของมันนั่นแหละ ก็พอเวลาเราเช็ดทำความสะอาดออกไปนะครับไอ้มันก็จะเหลือส่วนที่มันขังอยู่ในร่องนั้นนะน้ำหมึกนะครับก็เช็ดไปนะครับ เช็ดไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะลบไอ้ส่วนที่มันเลอะๆออกไปนะครับ อ่า เห็นไหม นะครับมันก็จะดูดีขึ้นมาเลยทีเดียว หรือเปล่านะ เช็ดไปเช็ดไปนะครับ ลองดูนะ เดี๋ยวเช็ดไปก่อนนะครับลองลองดูนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่อย่างนี้ถ้าเราเช็ดไปปุ๊บ ไอ้ส่วนที่มันเกินออกมาก็ สะอาดขึ้นแล้วก็ได้เส้นที่คมนะครับ เล็กคมบางคนบางคนนะเขาชอบเส้นใหญ่ๆหนาๆนะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมชอบเส้นเล็กคมๆ มากกว่ามันก็จะดูแบบ คมเรียบร้อยนะครับโฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยวอะไรอย่างนี้นะ นี่แบบนี้นะครับ อ่าเทคนิคก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการ ตัดเส้นด้วย Panel line นะครับไม่ไม่ไม่ได้ยากเลยนะ เออไม่ได้ยากเลยนะครับบางคนแบบ ยังไม่เคยลองใช้ก็อาจจะไม่กล้าใช้นะครับหรือว่า เอ่อเคยใช้แต่ Gundam Marker ก็จะถนัดใช้แต่ Gundam Marker อย่างนั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแบ่งปันนะครับแชร์ประสบการณ์สำหรับเทคนิคนะครับในการตัดเส้นด้วย Panel line นะครับผมไม่ยากอย่างที่คิดนะครับผมก็ ใครมีเทคนิคดีๆนะครับก็ บอกต่อนะครับบอกเล่ากันหน่อยนะครับผมว่า ถูกผิดยังไงก็บอกกันนะครับ จริงๆก็ไม่มีถูกมีผิดนะแม่แนะนำกันได้นะเรียกว่าแนะนำกันก็แล้วกันเนาะ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต่อกันพาด้วยกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะ ก็ไม่ชอบก็กดไลค์ให้หน่อยแล้วกัน เนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม <laughs> ผมก็ทำไว้อย่างนี้แหละเผื่อ เอ่อมีเพื่อนมาคุยกันเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่นาลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคครับสวัสดีครับ